15 เมษายน 2541 หรือวันนี้เมื่อ 25 ปีที่แล้ว ผู้คนที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครที่ไม่ได้เดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใช้ยวดยานพาหนะในบริเวณกรุงเทพฝั่งทิศใต้ล้วนมีโอกาสที่จะได้ใช้ถนนสายใหม่ล่าสุดของกรุงเทพมหานคร เมื่อวันอังคารที่ 13 มิถุนายน 2538 ผมได้รับโทรศัพท์จากท่านรองสมุหราชองครักษ์พลเอกเทียนชัยจันทร์มุกดาว่าให้ผมไปรับแผนผังปัญหาจราจรโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกระแสให้พิจารณาแก้ปัญหาจราจรบริเวณสี่แยกอรุณอมรินทร์และจรัญสนิทวงศ์ข้อความบางตอนจากบันทึกความเป็นมาของทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี อันเนื่องจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งนายประเสริฐสมาลาภาปลัดกรุงเทพมหานครผู้รับสนองพระราชดำริมาตั้งแต่แรกได้ถ่ายทอดความเป็นมาของโครงการนี้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ในหนังสือที่ทางกรุงเทพมหานครได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสดังกล่าว เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีในวันอังคารที่ 21 เมษายน 2541 ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีจึงเริ่มเปิดให้การจราจรเพื่อเป็นการทดลองใช้แก่ประชาชนทั่วไปตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2541 นี้ในเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป เรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์ จากแผนผังลายพระหัตถ์เป็นถนนลอยฟ้า 25 ปี ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ในช่วงปี 2538 ปริมาณการจราจรในกรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะจากบริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจนถึงทางแยกสิรินธร ทำให้ช่องทางการจราจรที่มีอยู่ 8 ช่องทางไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้พื้นที่ถนนที่เพิ่มขึ้น วิธีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั้นจะต้องเพิ่มพื้นผิวจราจรให้มากขึ้น แต่การเพิ่มพื้นที่ในระดับราบกระทำได้ยาก เนื่องจากริมถนนทั้งสองด้านเต็มไปด้วยตึกอาคารและสำนักงานต่างๆมากมาย และเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมพระอาการประชวรของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่โรงพยาบาลศิริราชในช่วงเดือนมิถุนายน 2538 ได้ทอดพระเนตรเห็นปัญหาการจราจรที่ติดขัดเป็นอย่างมากบริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าต่อเนื่องจนถึงถนนบรมราชชนนีจึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้มีการก่อสร้างทางคู่ขนานลอยฟ้าจากเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปยังบริเวณสถานีขนส่งสายใต้แห่งใหม่ ความตอนต่อมาที่นายประเสริฐสมาราภาปลัดกรุงเทพมหานครได้บันทึกไว้ในหนังสือที่ระลึกคือ เมื่อรับแผนผังมาแล้วก็ปรากฏเป็นลายพระหัตถ์แสดงให้เห็นว่าปัญหาการจราจรบริเวณทางแยกทั้งสองนั้นขัดแย้งกันกล่าวคือเมื่อรถลงจากสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจะไปยังถนนจรัญสนิทวงศ์ก็มักจะข้ามสะพานทางแยกที่สี่แยกอรุณอมรินทร์แล้วก็ต้องชิดซ้ายส่วนรถที่มาจากบริเวณโรงพยาบาลศิริราชและย่านบางยี่ขันที่จะไปพุทธมณฑลก็ต้องวิ่งออกทางขวาทำให้เกิดจุดตัดซึ่งถ้าแก้ปัญหานี้ได้จะทำให้การจราจรบริเวณนี้คล่องตัวยิ่งขึ้นหลังจากได้รับแผนผังแล้วผมก็ได้รับการเร่งรัดจากท่านรองสมุหราชองครักษ์ว่าขอให้รีบถวายรายงานขึ้นไปซึ่งตอนนั้นก็พยายามคิดสิ่งที่คิดได้ในขณะนั้นก็คือรถที่จะเลี้ยวขวาเข้าทางถนนจรัญสนิทวงศ์ก็ไม่ให้เลี้ยวขวาตรงทางแยกให้ข้ามตรงไปก่อนแล้วไปทำจุดกลับรถมาก็เลยนำรูปแบบดังกล่าวกราบบังคมทูลขึ้นไปท่านรองเทียนชัยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้ทอดพระเนตรแล้วทรงปรารภว่าวิธีการแก้ปัญหาตามที่ถวายรายงานมานั้นยังแก้ได้ไม่หมดยังมองปัญหาได้ไม่รอบคอบจึงให้มาทบทวนใหม่ เมื่อได้รับโทรศัพท์แล้วเกิดความไม่สบายใจเพราะว่าพยายามคิดแล้วก็คิดไม่ออกอย่างไรก็ตามมีความรู้สึกว่าในวันจันทร์จะต้องถวายรายงานกลับขึ้นไปให้ได้วันอาทิตย์ทั้งวันก็ไปตรวจการเลือกตั้งทั้งวันและเมื่อกลับถึงบ้านกลางคืนก็ยังคิดไม่ออกแต่ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรก็หลับไป ในราวตีหนึ่งเกิดตื่นและคิดขึ้นมาได้การแก้ปัญหาน่าจะสร้างสะพานจากสี่แยกอรุณอมรินทร์แทนที่จะขึ้นแล้วลงมาก็ให้ขึ้นต่อไปเลยโดยข้ามทางแยกจรัญสนิทวงศ์จึงลุกขึ้นมาเขียนแบบแล้วแก้ไขได้ผลเป็นที่น่าพอใจเมื่อ 2:30 น.ตอนเช้าวันจันทร์ก็รีบโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่เตรียมทำแบบจำลองลักษณะของแบบจำลองคือสะพานที่สี่แยกอรุณอมรินทร์ที่มีอยู่ปัจจุบันเมื่อขึ้นแล้วลงนั้นสะพานช่วงที่จะลงจะรื้อออกแล้วยกระดับให้เป็นทางขึ้นข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์ชิดซ้ายเลียบถนนบรมราชชนนีไปส่วนขาเข้าก็เป็นทางยกระดับทางด้านซ้ายมือขาเข้าเช่นกันข้ามสี่แยกจรัญสนิทวงศ์มาลงสี่แยกอรุณอมรินทร์ หลังจากการถวายแผนผังและแบบจำลองไปแล้วก็รู้สึกโล่งใจแต่สิ่งที่ใจจดใจจ่อก็คืออยากจะทราบว่ามีพระราชกระแสว่าอย่างไรพอเช้าวันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2538 ได้รับโทรศัพท์จากท่านรองเทียนชัยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรแบบจำลองแล้วทรงรับสั่งว่าทำได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้หลังจากนั้นในคืนวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน 2538 เวลาประมาณ 22:30 น.ก็ได้รับโทรศัพท์จากท่านรองเทียนชัยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้เข้าเฝ้าที่โรงพยาบาลศิริราชในคืนนี้เวลา 24 นาฬิกา พอไปถึงโรงพยาบาลศิริราชผมจึงได้จัดวางรูปแบบจำลองเพื่อสะดวกต่อพระองค์ท่านผมคาดว่าเมื่อพระองค์ท่านเสด็จมาถึงคงเสด็จขึ้นเยี่ยมสมเด็จย่าก่อนแล้วกลับลงมารับสั่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเสด็จลงมารูปแบบจำลองนี้จะต้องอยู่หน้าลิฟต์พอดี วันนั้นลงจากลิฟต์พระองค์ท่านก็เสด็จมาที่โต๊ะซึ่งจัดเตรียมแผนผังและแบบจำลองวางอยู่ประโยคแรกที่รับสั่งบอกว่า นี่วางผิดทิศ พระองค์ท่านรับสั่งต่อไปว่าแต่ไม่เป็นไรขอให้ทำความเข้าใจก่อนเมื่อทรงทำความเข้าใจแล้วทรงให้คำแนะนำในรายละเอียดและข้อสังเกตต่างๆมากมาย ประเด็นที่รับสั่งหลักๆรับสั่งว่าแบบจำลองนี้ทำไม่ค่อยละเอียดเท่าที่ควรมีสิ่งที่ต้องแก้ไขผมก็กราบบังคมทูลไปว่าเรื่องนี้ต้องทำอย่างรีบเร่งเพราะเพิ่งคิดออกคืนวันอาทิตย์เวลา 2:00 นอนไปแล้วตื่นมากลางดึกคิดออกเวลานั้นจึงมีเวลาสั้นเพื่อจะได้ถวายรายงานให้ทันในเย็นวันจันทร์พระองค์ก็รับสั่งว่าที่คิดออกในตอนนั้นเพราะฝันไปใช่ไหมและทรงกำชับว่าคุณประเสริฐต้องไปดูสถานที่ด้วยตัวเองให้ละเอียดทุกแง่มุมการทำงานจะได้ผลดีต้องไปดูสถานที่จริงและจะได้แนวความคิดอะไรมากขึ้นอันที่จริงฉันอยากจะไปดูเองแต่ฉันไปดูเองไม่ได้ สุดท้ายก่อนที่เสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งกลับทรงรับสั่งว่าขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันเรื่องเงินหากไม่พอฉันจะช่วย รุ่งขึ้นวันศุกร์บ่ายก็ไปดูสถานที่จริงตามที่พระองค์ทรงเน้นว่าให้ไปดูสถานที่จริงด้วยตนเองก่อนจึงเห็นว่าการสร้างทางคู่ขนานลอยฟ้าชิดทั้งสองฝั่งถนนบรมราชชนนีนั้นจะเกิดปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของอาคารทั้งเรื่องเสียงฝุ่นละอองจึงคิดใหม่ว่าน่าจะย้ายมาสร้างตรงกลางแทนซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ในเรื่องงบประมาณการพิจารณางบประมาณของรัฐบาลผ่านพ้นไปแล้วจึงได้ไปหารือกับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหลายท่านทุกท่านมีความเห็นว่าสมควรที่กรุงเทพมหานครจะใช้เงินของกรุงเทพมหานครเองในการสร้างโครงการนี้แต่ต่อมาในเดือนกรกฎาคม 2538 เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นายบรรหารศิลปอาชาเป็นนายกรัฐมนตรีมีความเห็นว่าโครงการพระราชดำริซึ่งสร้างมาจากสี่แยกอรุณอมรินทร์แล้วมาสิ้นสุดที่ตลิ่งชันนั้นรัฐบาลจะสร้างต่อให้ถึงถนนวงแหวนรอบนอกเพื่อช่วยการจราจรให้ดียิ่งขึ้นตามที่ทรงมีพระราชดำรัสเพิ่มเติมถึงการจราจรขาออกนอกเมืองตอนหนึ่งว่า หากสร้างสะพานยกระดับขาออกให้ยาวเลยไปจากขนส่งสายใต้จะมีประโยชน์มาก และจากแนวพระราชดำรินี้นายบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีจึงได้เชิญผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร้อยเอกกฤษดาอรุณวงศ์ณอยุธยาและปลัดกรุงเทพมหานครนายประเสริฐสมราภาเข้าร่วมประชุมเพื่อสนองพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาการจราจรให้ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ผลการประชุมสรุปว่ากรุงเทพมหานครเป็นผู้รับผิดชอบก่อสร้างทางคู่ขนานลอยฟ้าจากแยกอรุณอมรินทร์ถึงคลองบางกอกน้อยระยะทางประมาณ 3.2 กิโลเมตรและกรมทางหลวงรับผิดชอบก่อสร้างจากคลองบางกอกน้อยจนถึงแยกพุทธมณฑลสาย 2 โดยให้รูปแบบสะพานเสาและคานมีลักษณะเป็นรูปแบบเดียวกันหมดเป็นระยะทาง 9.4 กิโลเมตรและจากบริเวณทางยกระดับสิรินธรไปจนเลยทางแยกพุทธมณฑลสาย 2 อีก 1 กิโลเมตรนอกจากนี้กรมทางหลวงยังได้ก่อสร้างขยายช่องจราจรระดับพื้นราบจากเดิมที่มี 8 ช่องจราจรเพิ่มขึ้นเป็น 12 ช่องจราจรพร้อมทั้งมีการปลูกต้นไม้ที่เกาะกลางถนน โดยโครงการทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการจตุรทิศฝั่งตะวันตกและตะวันออกของกรุงเทพมหานครผ่านโครงการสะพานพระราม 8 เข้าสู่ถนนศรีอยุธยาสู่ถนนราชปรารภผ่านถนนเลียบบึงมักกะสันอโศกผ่านเข้าสู่ถนนเชื่อมพระราม 9 เพชรบุรีสายที่ 1 บรรจบถนนพระราม 9 สู่ถนนรามคำแหงข้ามไปตามแนวพระราม 9 ตัดใหม่จนบรรจบถนนศรีนครินทร์ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ลักษณะโครงการเป็นสะพานยกระดับสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับการจราจรจากบริเวณสะพานพระปิ่นเกล้าจนถึงทางแยกตลิ่งชันถนนบรมราชชนนีทั้งขาเข้าและขาออกและเพื่อแยกการจราจรของยวดยานที่ต้องการเดินทางระยะไกลออกจากยวดยานที่เดินทางระยะไกลตั้งแต่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจนถึงทางแยกตลิ่งชันบนถนนบรมราชชนนีเริ่มที่เกาะกลางจากแยกอรุณอมรินทร์ถึงพุทธมณฑลสาย 2โดยขาออกจะขึ้นที่แยกอรุณอมรินทร์ลงได้3จุดที่ตลิ่งชันหน้าหมู่บ้านกฤษดานครและใกล้วงแหวนฉิมพลีไม่มีทางขึ้นระหว่างทางส่วนขาเข้าขึ้นได้ที่ต้นทางก่อนถึงพุทธมณฑลสาย 2ขึ้นได้ที่หน้าหมู่บ้านกฤษดานครและตลิ่งชันและจะไม่มีทางลงระหว่างทาง โดยแบ่งความรับผิดชอบในการก่อสร้างโครงการเป็น2ส่วนคือ 1. โครงการทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีตอนปิ่นเกล้าทางแยกต่างระดับสิรินธรเริ่มดำเนินการตั้งแต่บริเวณทางแยกอรุณอมรินทร์ถึงทางแยกต่างระดับสิรินธรความยาวทั้งสิ้นประมาณ 4.515 กิโลเมตรมอบให้กรุงเทพมหานครรับผิดชอบดำเนินงาน 2. โครงการต่อเนื่องจากคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีตอนทางแยกต่างระดับสิรินธรถึงทางแยกต่างระดับฉิมพลีเริ่มดำเนินการต่อเชื่อมกับโครงการทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีของกรุงเทพมหานครบริเวณทางแยกต่างระดับสิรินธรและสิ้นสุดโครงการบริเวณเลยจุดข้ามทางแยกพุทธมณฑลสาย 2ประมาณ500 เมตรความยาวทั้งสิ้นประมาณ 9.363 กิโลเมตรมอบให้กรมทางหลวงรับผิดชอบดำเนินการ ความบางตอนจากหนังสือที่ระลึกจากการบันทึกของนายประเสริฐสมาราภามีต่อว่า ก่อนจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้เข้าเฝ้าเพื่อเตรียมรับมือน้ำท่วมในวันอังคารที่ 19 กันยายน 2538 เมื่อทรงเสร็จภารกิจเรื่องน้ำท่วมแล้วผมเห็นว่าทรงสบายพระทัยจึงถวายรายงานว่ามีความสงสัยในชื่อพระราชทานมาว่าเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้าซึ่งเมื่อครั้งที่พระราชทานมานั้นทางคู่ขนานอยู่สองฝั่งถนนบรมราชชนนีแต่บัดนี้ทางคู่ขนานมาอยู่ตรงกลางแล้วจะทรงเปลี่ยนชื่อหรือไม่ พระองค์ทรงประทับนิ่งสักครู่แล้วทรงรับสั่งว่า ยังขนานอยู่แต่ขนานทางดิ่ง vertical parallel และทรงรับสั่งถามผมต่ออีกว่า ยังคงขนานอยู่ทางดิ่งใช่ไหม ส่วนเรื่องการวางศิลาฤกษ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งว่าพิธีวางศิลาฤกษ์อยากให้เป็นสมัยใหม่หน่อยเพราะการวางศิลาฤกษ์โดยทั่วไปยังไม่เห็นการก่อสร้างอะไรเลยบางครั้งวางศิลาฤกษ์แล้วไม่ได้ก่อสร้างก็มีอยากให้มีการก่อสร้างคืบหน้าไปก่อนแล้วค่อยวางศิลาฤกษ์ เมื่อการก่อสร้างดำเนินการไประยะหนึ่งก็ได้ขอพระราชทานวินิจฉัยว่าจะทรงกำหนดวันวางศิลาฤกษ์ซึ่งพระองค์ท่านก็ทรงเห็นด้วยและทรงช่วยคิดว่าพิธีวางศิลาฤกษ์ไม่ใช่ไปกดปุ่มเฉยๆน่าจะกดสวิตช์แล้วยกคานขึ้นไปวางแต่อย่างไรก็ตามกทมและรัฐบาลมีความเป็นห่วงว่าจะไม่เรียบร้อยผลที่สุดก็ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่าถ้าเช่นนั้นแทนที่จะยกขึ้นก็ยกคานขึ้นไปวางสูงๆเสียก่อนเมื่อกดสวิตช์แล้วคานค่อยๆหย่อนลงซึ่งเป็นการปลอดภัยกว่ากระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์เริ่มโครงการดังกล่าวในวันที่ 16 เมษายน 2539 ก่อนที่จะแล้วเสร็จในอีก 2 ปีต่อมาในวันที่ 15 เมษายน 2541 นี้ โดยนายศรีสุขจันทรางสุขอธิบดีกรมทางหลวงในสมัยนั้นได้เล่าถึงพระกระแสรับสั่งว่าทรงมีพระราชดำรัสว่าการก่อสร้างเส้นทางสายนี้ทำได้ยากการจราจรมีปัญหาสองหน่วยงานร่วมกันทำดีมากทำสำเร็จได้ขอชมเชย นอกจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงเล่าว่าพระองค์เสด็จแปรพระราชฐานไปหัวหินตั้งแต่ถนนยังไม่ลาดยางจนมีการพัฒนาเรื่อยมาขณะนี้สามารถเสด็จไปหัวหินได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นโดยหลังจากที่โครงการทางคู่ขนานลอยฟ้าจากชุมทางต่างระดับสิรินธรถึงทางแยกพุทธมณฑลสาย 2 แล้วเสร็จและเปิดดำเนินการเรื่อยมาได้ช่วยระบายการจราจรจากพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพมหานครผ่านสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าสู่ถนนบรมราชชนนีถนนสิรินธรทางหลวงพิเศษสายบางกอกน้อยนครชัยศรีให้สามารถสัญจรไปมาด้วยความสะดวกรวดเร็วมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นเนื่องจากมีช่องจราจรที่มากขึ้นถึง 16 ช่องจราจรและเพิ่มความคล่องตัวให้กับยวดยานพาหนะที่ใช้เส้นทางเดินทางสู่ภาคใต้ภาคตะวันตกและภาคกลางตอนล่างรวมทั้งพื้นที่ระหว่างชานเมืองอื่นๆในบริเวณดังกล่าวให้มีการจราจรที่สะดวกคล่องตัวช่วยลดการสูญเสียทางเศรษฐกิจและปัญหาสุขภาพจิตอันเนื่องมาจากการจราจรติดขัดได้เป็นอย่างดีและนี่คือความปลาบปลื้มและภาคภูมิใจของชาวกรมทางหลวงชาวกรุงเทพมหานครและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้มีโอกาสสนองพระกรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสร้างทางตามแนวพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรอันคับคั่งของกรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรของประเทศไทย กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel